เรามาช่วยคุณสามีขนปูนค่ะ เพราะเนื่องจากเราซื้อปูนมาจากที่ร้านนะคะ เขาไม่ได้เอาปูนมาส่งให้เราถึงหน้าบ้าน แล้วก็แบบมาขนให้เราเรียบร้อยนะคะ เราต้องจัดการเองนะคะ อันนี้คือ สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากบ้านเรานะคะ ทุกคน นี่นะคะ คนขนปูน <laughs> นี่นะคะ วันนี้เราจะนี่นี่นี่นะคะ วันนี้เราจะ เทปูนกันนะคะ นี่นะคะ คนผสม เขาไม่ได้ทำเหมือนบ้านเราว่า ตอนแรกอะวันนึกว่า ซื้อปูนมาแล้วแบบเขาผสมแล้วแล้วเหมือนแบบ ก็มาเทเหมือนบ้านเรานะคะ อันนี้ อันนี้เราผสมเองมิกเองนะคะ นี่นะคะ ช่าง นี่นะคะ ช่างทำบ้านของเรากัน นี่นะคะ ได้บ้างแล้ว ผู้ช่วยสามคนนะคะ ทั้งช่างทั้งสามี รอบนี้แกซื้อวันนี้แกซื้อมา สี่สิบห้า ถุงนะคะ ปูน สี่สิบห้า ถุง ถุงละร้อยโครนนะคะ ถุงละ ยี่สิบ โล แต่วันไม่แน่ใจว่า เขาอ่ะจะเทกันอีกรอบหนึ่งไหม แต่รอบแรกที่เราซื้อมาเนี่ย ปูน สี่สิบห้า ถุง นะคะ แล้วผสมต่อหนึ่งครั้งคือ ปูน สอง ถุง สี่สิบ กิโลต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกนะคะ ว่าวันนี้จะไปเจอตัวไหน นี่นะคะ งานเทปูนที่เราเทกันวันก่อน นี่นะคะ แกมาเช็ค แกเอาอันนี้มาเช็คแล้วนะคะ ว่าความเสมอ ของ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 พื้นปูน ได้ไหมอะไรเงี้ย วันเข้าใจแล้ว เพราะว่าพื้นที่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะไปไปทิ้งขยะกันนะคะ ขยะที่อยู่ข้างหลังรถวันนั้นนะคะ เราจะไปทิ้งขยะกัน แล้วเดี๋ยววันจะถ้าวันถ่ายได้ในโรงทิ้งขยะเดี๋ยววันถ่ายให้ดูนะคะ ไปครับ วันนี้เป็นทุกอย่างเลย ทุกคนวันอากาศไม่ดีมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนวันอากาศไม่ดีนะคะ วันที่แบบมีฝนตกหรืออะไรเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้คือระหว่างทางเดี๋ยววันจะไปทิ้งขยะนะคะ วันจะทำสองคลิป ตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้เป็นคลิปเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าวันไม่อยากทำยืดเยื้อมากมายนะคะทุกคน คือเมื่อวานมีการเทปูนที่บ้านเกิดขึ้น แล้วก็ดิฉันเป็นเด็กเทปูนกับเขานะคะเมื่อวาน อันนี้ก็คือนี่ เดี๋ยววันจะไปทิ้งขยะแล้วเดี๋ยววันจะถ่ายให้ดูนะคะว่าในโรงทิ้งขยะที่นี่เป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ที่นี่ทิ้งขยะเสียตังค์ด้วยนะคะทุกคน <laughs> วันนี้น่าจะประมาณสามรถค่ะ เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ถึงแล้วนะคะที่ทิ้งขยะนะคะ ลงทิ้งขยะนะคะทุกคน ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ ที่นี่เขาจะแบบว่ามี เราแยกขยะเลยนะคะทุกคนไม้ก็อยู่ในไม้ คือแยกเป็นส่วนๆเลยไม่ได้ว่าไปถึงแล้วเราเทเทเทจากรถลากเราเลยนะคะทุกคนเรายังต้องไปแยก ในแต่ละจุดด้วยนะคะคือถ้าเป็นไม้ก็อยู่ในไม้เป็นพลาสติกก็อยู่ในพลาสติกเอ่อเป็นของเอ่อที่สามารถกลับมาใช้ได้อีกก็แยกเป็นส่วนๆไปหลอดไฟฟ้าแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแยกไปเลยเป็น เมทัลหรืออะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็จะให้เราแยกเป็นส่วนๆไปเลยสีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะให้เราแยกไปเลยนะคะเดี๋ยวว่านี่ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะว่าตอน นี้นะคะเขาจะแยกออกไปเลยนะคะว่าเราจะทิ้งอะไรตรงไหน นู่นนี่นั่นนะคะ เขาจะแยกไปเลยเนี่ยนะคะอันนั้นก็เป็นเหมือนแบบพวกตู้เย็นเป็นพลาสติกเป็นอะไรเนี้ยค่ะเขาจะแยกออกไปเลยนะคะทุกคน เขาจะแยกออกไปเลยแล้วเขาก็จะมีบัตรให้เราว่าแบบ เราอยู่หมู่บ้านไหนบ้านเลขที่อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแยกเนี่ยนะคะ นี่นะคะวันถ่ายเยอะมากไม่ได้นะคะทุกคนเหมือนแบบคนเยอะอยู่เพราะมันเป็นช่วงซัมเมอร์ทุกคนก็จะแบบ เอ่อ มี มีการซ่อมบ้านมีอะไรกันอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะรอบที่สองสำหรับขยะวันนี้นะคะทุกคน ที่เราจะไปทิ้งเดี๋ยวจะต้องมีอีกคันหนึ่งแน่นอนค่ะ ท่ามกลางฝนตก นี่นะคะฝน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  สวัสดีครับทุกคนมารายงานตัวเช้าอีกวันหนึ่งนะคะอันนี้วันจะพาทุกคนมาดูว่า เอ่อสรุป เอ่อที่เรามา พักร้อนเราได้อะไรกันบ้างกับเรื่องบ้านนะคะก็สรุปเอ่ งานเสร็จไปบ้างบางส่วนแล้วนี่นะคะแล้วก็ถนนสรุปเราได้ถนนเข้าบ้าน อย่างสวยงามนะคะอย่างที่เราบอกค่ะงานเราบานจริงๆค่ะทุกคนนี่นะคะถ้าทุกคนเห็นหลังบ้านเห็นข้างหลังวันนี่นะคะเราเท อืมเราเทกรวดวันเรียกว่ากรวดแล้วกันนะคะเอากรวดมาเท แล้วเรียบร้อยนะคะนี่นะคะเอาเอากรวดมาเทแล้วเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยนี่นะคะเส้นถนนลงไปก็ สวยงามนะคะก็มี <laughs> วันอังคารที่จะถึงนี้แล้วนะคะเริ่มเข้าอาทิตย์ที่สามของการมาพักร้อนของวันนะคะก็ นี่แหละค่ะอาทิตย์หน้าก็จะพยายาม เอ่อเก็บรายละเอียดให้ได้มากกว่านี้นะคะก็เนี่ยก็ตอนนี้ วันถือใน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 ความรู้สึกวันวันถือว่ามันโอเคแล้วนะคะ เหลือแต่ตรงนี้นี่นะคะส่วนข้างหลังวันเนี้ยตรงเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาทำตอนวันมาเนาะตอนตอนเรามารอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาทำนะคะอันนี้มีหลายๆส่วนที่ถือว่าผ่าน การ ผ่านการเก็บไป นิดๆหน่อยๆก็ถือว่าโอเคนี่นะคะ นี่วันพาเดินลงมาขึ้นขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยววันพาไปดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะวันยังจะมีขยะที่จะต้องไปทิ้ง อีกสองสามรถนะคะนี่นะคะข้างหลังวันถ้าทุกคนเห็น <laughs> นี่นะคะมานี่แหละค่ะข้างหลังด้านหลังอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บ อี ปีถัดไป <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะคะก็สรุปทุกอย่างโอเคค่ะทุกอย่างโอเคมารายงานตัวเป็นทั้งเด็กเทปูนเป็นทั้งเด็กขนรถขยะอะไรอย่างนี้นะคะก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยไประดับหนึ่งงานคุณสามีดิฉันยังไม่จบก็คือเดี๋ยวจะต้องไปซื้อยิฟ ที่จะมาใส่ตรงข้างฝานะคะ ก็ น่าจะซื้อไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้งานของคุณสามีแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่แกจะต้องทำก็คือแกจะต้องซื้อผ้าใบมาคลุมเรือเพราะเนื่องจากเรือน่ะเราจะไม่ได้ใช้แน่นอนปีนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับแล้วอากาศมันไม่ดีนะคะเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เอาเรือลงน้ำทะเลเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวจะต้อง ทำ ที่จอดเรือ ก็คือช่วงเราอาจจะทำง่ายๆไปก่อนก็คือเอาผ้าคลุมเขาไว้นะคะเพราะว่า เอ่อ มันจะเป็นปัญหาช่วงที่เรากลับไปไปไป ไปทางใต้แน่นอนนะคะเพราะว่า หิมะน่าจะเยอะฝั่งนี้หิมะเขาเยอะกว่าอยู่แล้วนะคะงานต่อไปก็คือ ไปซื้อพลาสติก จะคุมเรือนะคะ เพื่อจะเอาเรือเข้าที่ ภายในวันนี้วันอะไร วันนี้วันเสาร์แล้วใช่ไหมคะ ก็อาทิตย์ ร้านพวกร้านต่างๆมันจะปิดใช่ไหมฮะ เราก็จะมีวันมีเวลาทำงาน วันนี้น่าจะไปซื้อของ วันอาทิตย์เราก็จะมีเวลาทำงาน วันจันทร์ก็เก็บรายละเอียดอีกทีนึง แล้ววันอังคารวันวันหน้าจะเดินทางนะคะ ก็นี่แหละค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ดิฉันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวข้างหลังมันจะต้องมีขยะอีกเล็กน้อยนั่นนะคะ เรือลำนั้น เดี๋ยวเราจะต้องไปหา เอาเอาเขาเข้าที่จอดที่ เราจะคิดว่าเราจะเอาเขาจอดไว้นะคะ เราก็ต้องคุม ผ้าใบแล้วก็ต้องเอาเครื่องเข้าไปเก็บ เครื่องมอโต้เราจะถอดออกแล้วเราก็จะเอาเข้าไปเก็บนะคะ นี่แหละค่ะ คุณสามี คงจะได้พาดิฉันลงเรือไปตกปลาน่าจะต้องปีหน้าค่ะ ไม่ใช่ปีนี้แน่นอน ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้วันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้วันด้วยค่ะ วันขอบคุณมาก ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นงานเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ เอาขยะขึ้น รถพ่วงไว้อีก เพราะว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องมีไปทิ้งขยะอีกสองรอบ แต่มันไม่ใช่วันนี้ แต่ว่าเตรียมความพร้อมคือขนของอันไหนจะทิ้งก็ขนขึ้นรถไปอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะต้องได้คุยกับคนเช่าบ้านเราบ้างนิดนึงนะคะ ว่า เราขอให้ ทุกอย่างยังโอเคอยู่ในในกรณีเรามาปีหน้า เราหวังว่ามันจะไม่รก เท่านี้นะคะ เพราะว่า วันเคยบอกคุณสามีแล้วว่า เออคือ คือ คือนี่ไม่ใช่ปีแรกในการที่วันมาเก็บขยะแล้วเอาไปทิ้งนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามัน มัน มันไม่ไหวจริงๆ แต่เราก็บอกคุณสามีไปแล้วว่าถ้าเป็นอย่างนี้อีกสงสัยจะต้องได้อัญเชิญกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ไหวค่ะ จะให้เรามานั่งเก็บขยะให้ทุกปี มันก็ไม่ไหว แต่เดี๋ยวเรา ย้ายมาอยู่สถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะคะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้วันด้วยนะทุกคน ไปครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไป เดี๋ยววันนี้วันจะพยายามตัดคลิปเรื่องเทปูนกับเป็นเด็กติดรถขยะให้ทุกคนดูนะคะ เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะ มาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้พากินพาเที่ยว พาดูธรรมชาตินะคะ ดูแต่เรื่องซ่อมบ้าน เอ่อ หวังว่า คลิปต่อไปวันจะมีอะไรสนุกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังอีก เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพดูแลตัวเองนะ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตนะคะ วันไม่ได้ใช้ขากล้องนะ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กัน นะคะ เอ่อ วันฝากติชมด้วยนะ มีอะไรที่วันขาดตกบกพร่อง แจ้งให้วันทราบด้วยนะคะทุกคนแล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไป อากาศไม่ดีเลยปีนี้
I dare you to fix me.
I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain, it's never ending, it's only something I can't forget. My heart won't let it rest.